สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาให้ดูพระบางขุนพรหม เป็นเส้นด้ายกรุเก่านะครับ ก็เป็นพระที่ออกมาจากกรุนะครับ ก็ตามประวัติก็อย่างเร็วที่สุดก็ประมาณปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ อาจจะหลังนั้นก็ได้ครับจะได้มาก็ลงรัก นะครับลงรักรักษาเนื้อพระไว้นะครับ แล้วก็ดูพระดูพระว่าผ่านสภาพการใช้น้อยนะครับ องค์นี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นเนื้อมาตรฐานบางขุนพรหมธรรมดาเนี่ยครับเป็นพระแก่ แก่ปูนสุกนะฮะส่วนใหญ่ปูนสุกปรากฏเยอะมากนะครับปูนสุกปรากฏเยอะนะครับ แต่ว่าที่น่าสังเกตน่าสนใจก็คือ น้ำมันที่เป็นผสมขององค์พระเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นน้ำว่านมากกว่าตังอิ๋วนะครับนะดูลักษณะสีออกเหลืองๆซีดๆนะฮะถ้าตังอิ๋วจะออกน้ำตาลแดงออกไหมนะครับ นี่ก็แสดงว่าในกลุ่มบางขุนพรหมนี้ น่าจะยังมีการใช้น้ำว่านบ้างในบางในบางครั้งนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ลักษณะของการใช้น้ำว่านเนี่ยฮะลักษณะเนื้อพระถ้าไม่พอนะหรือคุณภาพต่ำเนื้อพระจะปริรานอย่างเงี้ยครับเนี่ยฮะ ถ้าเป็นตังอิ้วเนี่ย ผิวจะสวยกว่านี้ครับนะคือตังอิ้วเขาโมเลกุลจะยาวครับอันนี้น้ำว่านเนี่ยก็แล้วแต่ว่าได้มาจากไหนครับเพราะนั้นก็จะเห็นว่าพระปริรานอย่างนี้แหละครับเป็นพระในตำนานที่บอกว่า ถ้าใช้น้ำว่านแล้วพระจะแตกหักได้โดยง่ายนะครับก็ประมาณนี้ครับนะการงอกของน้ำมันนะฮะก็ประปรายสีของน้ำมันนี้ก็ยังไม่ใช่สีตังอิ้วนะครับ น่าจะเป็นสีน้ำว่านมากกว่านะครับเพราะนั้นแล้วก็มีรัก แล้วก็มีปูนทับรักนะครับ ด้านนี้น้ำมันจะมากกว่าด้านนี้หน่อยหนึ่งนะครับขนาดน้ำมันมากขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นตังอิ้วน่าจะปลอดภัยครับแต่ดูแล้วน้ำมันมากขนาดนี้ก็ยังไม่ปลอดภัยนะยังมีการปริรานอยู่นะเนี่ย ตัวหลักฐานยืนยันว่าน่าจะเป็นน้ำว่านมากกว่าจะเป็นตังอิ้วนะครับนะ แต่ข้อคำถามนี้ก็ไม่ใช่คำถามปิดนะครับผมว่าน่าจะเป็นมากกว่านะครับ ใครมีความเห็นแตกต่างก็มาวิพากษ์กันได้ครับ นะลักษณะของตังอิ้วเนี่ยอพอใส่เข้าไปแล้วพระเนื้อพระจะสมบูรณ์ไม่ไม่ไม่ค่อยปริแยกนะครับ แต่ถ้าน้ำว่านนี้ไม่แน่นอนนะ ขึ้นอยู่กับคุณภาพน้ำว่านแต่ละแหล่งนะครับเนี่ยลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ลองดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราจะเห็นคราบเนี่ยเหลืองๆเห็นไหมฮะอันนี้ลักษณะคราบสีอย่างนี้มันเป็นสีของน้ำว่านนะแล้วก็มีรัก นะแล้วก็มีปูนทับรักนะฮะปูนทับรักอย่างนี้แสดงว่าพระใช้มาระยะหนึ่งเนี่ยช่วงที่น้ำมันก็ขึ้นมาคลุมเนี่ย แล้วพอระยะหลังไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยปูนขึ้นมาคลุมแทนเห็นไหมเนี่ยคนละยุคคนละสมัยเลย ลงรักแล้วก็ใช้น้อยนะครับช่วงแรกอาจจะใช้เยอะหน่อยนะ มีน้ำมันขึ้นคลุมผิวนะครับตอนหลังเนี่ย ปูนขึ้นคลุมแทน นี่ลักษณะของการใช้น้อยครับ นะดูด้านข้างนะครับด้านข้างจะเห็นชัดเจนนะนี่พระแก่ปูนสุกก็เป็นอย่างนี้เองครับนะดูการงอกนะ งอกขึ้นเป็นหลุมเหมือนภูเขาไฟเลยครับเห็นไหมฮะทุกจุดเนี่ยมันภูเขาไฟมันปากป่องภูเขาไฟนั่นเลยฮะนี่ลักษณะการงอกของปูนสุกนะฮะ นะขึ้นทุกจุด นะทั้งรักทั้งปูนสุกนะฮะตรงนี้น้ำมันน้อยมากนะครับน้ำมันน้อยแล้วก็ ปูนดิบก็ไม่มากครับปูนดิบไม่มากครับลองดูอีกด้านนะฮะด้านนี้เหมือนกันฮะปูนดิบปรากฏปรากฏตัวน้อยครับในสัดส่วนน้อยครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะไม่มีไม่ได้ครับต้องมี แต่ว่ามีน้อยนะฮะเห็นไหมครับความเหี่ยวแล้วก็ในหลุมต่างๆที่เป็นรอยปริแยกมาแต่เดิมนะครับ พอลงรักแล้วเป็นยังไงครับ จมหายไปหมดเลยครับเนี่ยรักจมเข้าไปในหลุมนะครับแล้วหลุมตัวนี้ก็ ถูกทับด้วยปูนสุกอีกใช่ไหมเห็นไหม เนี่ยเรียกว่าพระแท้ดูง่ายครับดูง่ายมากๆครับพระองค์นี้ นะครับ นี่ครับนี่ก็มีปูนดิบกับน้ำมันนะครับที่ผมคาดว่าน่าจะเป็นน้ำว่านนะ ขึ้นมาปะปลายนะนั่นก็ปูนสุก กับรักเห็นไหมฮะ ปูนสุกกับรักปะปลายมากเหี่ยวทุกจุดนะไม่มีจุดไหนที่ไม่เหี่ยว นะครับนี่ก็คือลักษณะของพระแท้ดูง่ายนะฮะจุดนี้ก็น้ำมันกับปูนปูนดิบก็ขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับนอกนั้นก็เป็นปูนสุกกับรักเหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยรอยปริแยกทั้งหลายก็ รักก็จะเข้าไปฝังตัวอยู่เนี่ยหลุมเนี่ยอันนี้รอยเลื่อนนะฮะรอยเลื่อน รักก็ไปฝังตัวตามรอยเลื่อนตามรอยปริแยกเพราะนั้นพระเก่าดูง่ายเลยครับ พอมีปริแยกปั๊บต้องมีรักเข้าไปหรือว่ามีคราบเก่าๆเข้าไปแทนเนี่ยพระลงรักยิ่งง่ายใหญ่นะครับ นะ อะไรก็ตามที่มาเนี่ย ทำให้เป็นเงื่อนไขที่ทำให้เราดูง่ายขึ้นใช่ไหม เห็นไหมครับเนี่ยการปริรานของผิว ตลอดแนวเลยครับอันนี้ลักษณะออกเหลืองๆใช่ไหมออกสีเหลืองๆส้มๆลักษณะนี้เป็นลักษณะของสีน้ำว่านนะฮะเห็นไหมครับ เนี่ย ใครคิดว่าเป็นตังอิ้วก็ต้องมาวิพากษ์กันหน่อยแล้วครับว่าตังอิ้วสีอะไรบ้างนะครับสีตังอิ้วสีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าบางขุนพรหม องค์นี้นะน่าจะเป็นยุคแรกๆของบางขุนพรหมแล้วก็เป็นสีน้ำว่านนะ ครับ จะมีการลงรักนะครับหรือใครจะตีองค์นี้เป็นวัดระฆังก็แล้วแต่นะครับ แต่โดยเนื้อเนี่ยไม่ใช่เนื้อวัดระฆังเลยครับนะเนื้อแก่ปูนสุกอย่างนี้วัดระฆังไม่ค่อยเจอครับ นะบางคนก็ตีว่าเส้นด้ายก็อาจจะเป็นวัดระฆังก็ได้อะไรเงี้ยครับนะมันก็อาจจะเป็นไปได้ครับแต่ว่าลักษณะของมวลสารก็ต้องส่งเสริมด้วยนะ นะการลงรักอย่างนี้นะน้ำว่านอย่างนี้แต่มวลสารแย้งครับนี่แหละครับตัวปัญหาที่แย้งกัน นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับอยู่กลุ่มพระสมเด็จเหมือนกันนะไม่มีปัญหา แต่ว่าจะลงวัดไหนแค่นั้นเอง นะครับลงวัดไหนก็สมเด็จพระยันโตเหมือนกันครับ ไม่แตกต่างครับ นะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ ลักษณะที่ปรากฏครับเห็นไหมฮะความเหี่ยว ความปริรานนะครับ นะ ดูชั้นมาความแกร่งมาถึงปริรานแล้วขึ้นหาความแกร่งความแกร่งยังมีการปริรานอีก เนี่ยฮะของเก่าเป็นอย่างนี้จริงๆนะดูการงอกเนี่ยที่เราเรียกว่าเหี่ยวฐานก็เหี่ยวเห็นไหมครับ ฐานยังเหี่ยวเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยภาคของเก่านี่มันดูง่ายจริงๆนะครับ นะ นะครับอย่างนี้ก็เหมือนกันครับมีความเหี่ยวความพรุนหมดความเปลี่ยนแยกต่างๆ ทุกการเปลี่ยนแยกต้องมนหมดนะเพราะเป็นมีการงอกทับซ้อนนะครับ ครับนี่ก็มีการงอกบนสันที่กร่อนใช่ไหมครับ เนี่ยมีการงอกตามจุดต่างๆหลากหลายนะ ปูนสุกงอกทับบนรักนะครับ ด้านนี้น้ำมันแก่หน่อยก็จะมีสีน้ำมันมากหน่อยนะครับ นะครับ ลักษณะนี่ครับด้านหลังเห็นไหมครับ สวยดูง่ายครับเป็นนักครูจริงๆครับ เอามาให้เรียนกันครับแล้วก็ใครไม่อยากหลงทาง ก็ เซฟวิดีโอนี้ ไว้ดูเลยครับออฟไลน์ไปเลยหรืองั้นก็เซฟเป็นรูปๆไว้ดูก็ได้ครับตามสะดวกเลยครับไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับ ผมเจตนาคือตั้งกลุ่มมาเพื่อความรู้สู่สาธารณะครับไม่ใช่ความรู้เพื่อการสร้าง ธุรกิจหรือว่าการสร้างผลประโยชน์ แต่เป็นเพื่อความโปร่งใสในวงการพระเครื่องครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ